He's gone for it! Again. Zaniolo goes for goal! Added to a really jovial, happy mood in the stands.
สวัสดีครับทุกคนครับช่วงนี้อย่างที่บอกไปนะครับมีนักเตะค่าพลังสูงๆออกมาให้เราได้เลือกเล่นกันเยอะมากนะฮะโดยเฉพาะดาวรุ่งแล้วทำเลเวลตันจะมีค่าพลังอยู่ที่ เก้าสิบแปด เก้าสิบเก้า ช่วงนี้นะหลายคนมากนะครับแต่ในคลิปนี้ครับจะพามาดูดาวรุ่งอีกคนหนึ่งของโรม่าครับผมนิโคโล ซานิโอโรครับมิดฟิลด์ตัวรุกเท้าซ้ายธรรมชาติครับผม Zaniolo นะฮะจะมีส่วนสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบเซนติเมตรนะฮะถือว่าเป็นนักเตะที่รูปร่างสูงนะครับอายุในเกม ยี่สิบ ปีเท้าข้างที่ถนัดก็คือเท้าซ้ายนะครับเมื่อเราทำเลเวลตันเนี่ยตำแหน่งตามโปรไฟล์มิดฟิลด์ตัวรุกหรือ เอ เอ็ม เอฟ นะฮะจะมีค่าพลังอยู่ที่ เก้าสิบแปด เลยทีเดียวนะครับแต่ว่าเขาสามารถเล่นตำแหน่งอื่นได้ด้วยนะฮะ ซี เอ็ม เอฟ เก้าสิบสาม นะครับถ้า ดี เอ็ม เอฟ ก็ เก้าสิบสาม เหมือนกันนะฮะกองหน้าตัวต่ำ เก้าสิบสี่ หรือ เอส เอส นะฮะเดี๋ยวเปลี่ยนแผนนิดนึงนะครับเมื่อสักครู่เราเห็นว่าเขาสามารถยืนตำแหน่งริมเส้นได้ด้วยนะฮะไม่ว่าจะเป็นปีกขวาปีกซ้ายปีกขวา อาร์ ดับเบิลยู เอฟ เก้าสิบสาม นะฮะถ้าปีกซ้ายเราลดลงไปนะครับนั่นหมายความว่าตำแหน่งที่เหมาะสมกับเขามากที่สุดก็คือ เอ เอ็ม เอฟ ครับผมมีค่าพลังอยู่ที่ เก้าสิบแปด นะครับความสามารถในการเล่นเกมรุก เก้าสิบ ครับความสามารถในการครองบอลนะฮะไม่ว่าจะเป็น ball control dribbling tight possession นะฮะอยู่ในเกณฑ์ที่ปานกลางนะก็ไม่สูงไม่น้อยนะฮะ เก้าสิบสี่ แปดสิบเก้า เก้าสิบสอง นะครับส่งสั้นส่งยาวฮะ เก้าสิบเอ็ด แปดสิบเจ็ด ดูเหมือนไม่น้อยนะฮะแต่ว่าเขาเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกนะฮะเป็นมิดฟิลด์ตัวทำเกมนะครับผมค่าพลังนี้อาจจะดูน้อยไปบ้างนะครับผม finishing แปดสิบเก้า นะครับผมปานกลางเนาะ heading set piece นะครับผมก็ทำได้ไม่ค่อยดีนะฮะแต่ว่ามีจุดเด่นในเรื่องของความเร็วครับ speed เก้าสิบหก เลยทีเดียวนะฮะตัวใหญ่แต่ speed ดีครับโดยเฉพาะ speed ต้นนะฮะเก้าสิบเก้า ครับ สูง หนึ่งร้อยเก้าสิบเซนติเมตรแต่ว่ามีความเร็วขนาดนี้ถือว่า โอ้โห น้อยคนนักที่ทำได้นะครับ Kicking Power เก้าสิบแปด ครับ มีจุดเด่นที่การยิงหนักด้วยนะฮะท่านผู้ชมแล้วก็มีความแข็งแกร่ง เก้าสิบแปด Balance เก้าสิบแปด Stamina เก้าสิบเจ็ด แล้วก็ความดุดัน เก้าสิบแปด นะครับผมเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกที่ดุดันนะฮะ ออกแนวกึ่งกึ่งมิดฟิลด์ตัวตัดเกมนะฮะท่านผู้ชม ความสามารถในการเล่นเท้าข้างที่ไม่ถนัดเท้าขวาก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะฮะสำหรับ skill นะครับมีทั้งหมด เก้า skill นะฮะมี cut behind and turn นะฮะ long range drive long range shooting rising shot นะฮะสาม skill ยิงไกลนะครับผม heel trick one touch pass track back interception นะฮะอย่างที่บอกนะฮะท่านผู้ชมเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกแต่ว่ามี ความสามารถในการตัดเกมด้วยนะครับ playing style ของเขาเป็น hole player นะฮะ ใครชอบ hole player ครับ ลองดูนักเตะคนนี้นะฮะ อย่างที่บอกไปนะครับผมว่าน่าจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่มีความแตกต่างจากมิดฟิลด์ตัวรุกคนอื่นๆในเกมที่มีค่าพลังสูงๆนะฮะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัว playmaker นะฮะ ตัวทำเกมนะครับผมตัวเชื่อมเกมนะฮะ แต่ว่า Zaniolo เนี่ยจะมีความสามารถเอ็นเอียงไปในเรื่องของการเล่นเกมรับด้วยนะฮะท่านผู้ชม อย่างที่เราเห็นค่าพลังไปเมื่อสักครู่เนาะ มี skill interception ด้วยนะฮะ แล้วก็มีความแข็งแกร่งด้วยนะฮะ ตัวใหญ่มีความแข็งแกร่งแล้วก็มีความดุดันสูงและที่สำคัญครับผมมีความเร็วนะฮะ ยิงไกลได้ดีนะฮะ มันออกจะไม่ค่อยเหมือนใครเท่าไหร่นะฮะท่านผู้ชม แล้วที่สำคัญเขาเป็นนักเตะ hole player ด้วยนะ hole player คือเป็นนักเตะที่จะ เข้าไปมีส่วนร่วมกับการทำประตูนะฮะในกรอบเขตโทษนะฮะหาช่องหาตำแหน่งอยู่เป็นประจำนะฮะท่านผู้ชมก็ไม่ค่อยยืนอยู่กับที่เท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นต้องการความอึดหรือ stamina นะฮะจะสังเกตเห็นว่าการเคลื่อนที่ของเขาเนี่ยเคลื่อนที่เพื่อหาตำแหน่งการทำประตูอยู่เป็นประจำนะครับแล้วความเร็วของเขาเป็นจุดเด่นนะฮะวิ่งหาตำแหน่งด้วยความเร็วนะครับแล้วจังหวะที่โดนเบียดโดนกระแทกนะครับมีความแข็งแกร่งและที่สำคัญครับมีอาวุธหนักคือการยิงแรงการยิงไกลครับมี skill สนับสนุนด้วยนะฮะ อันนี้ก็เป็นอีกจังหวะหนึ่งนะครับผมที่ทำชิ่งแล้วสอดแทรกเข้าไปทำประตูในกรอบเขตโทษครับ แตะหลบแล้วก็ยิงด้วย หัวเกือกนะครับผมเท้าซ้ายนะครับ ถึงแม้ว่าค่าพลังการเปิดบอลผ่านบอลเนี่ยจะดูไม่สูงนะครับเมื่อเทียบกับ เอ เอ็ม เอฟ คนอื่นๆตัวท็อปๆของเกมนะฮะแต่ว่าเขาก็มี skill สนับสนุนในการ เปิดบอลผ่านบอลที่แม่นยำด้วยนะฮะทำให้อาจจะไม่ค่อยมีจุดอ่อนในเรื่องนี้เท่าไหร่นะครับดูฮะ ยืน เปรียบเสมือนกองหน้าเลยนะฮะเพราะว่าเป็น hole player ไงบางครั้งนะครับเราทำเกมรุกเข้าไปนะครับการเคลื่อนที่ของเขาเนี่ยก็จะวิ่งสอดแทรกวิ่งหาช่องวิ่งปั่นป่วนแนวรับของคู่ต่อสู้อยู่เป็นประจำครับดูฮะอันนี้ไม่ได้ยืนกองหน้านะแต่ว่า เข้าไปทำประตูเปรียบเสมือนเป็นกองหน้าเลยฮะ นักเตะสไตล์นี้เนี่ยหลายคนชอบนะครับเพราะว่าเขามักจะมีส่วนร่วมกับเกมรุกอยู่เป็นประจำนะฮะวิ่งหาช่องวิ่งหาตำแหน่งนะครับถึงแม้ว่าจังหวะที่เขาไม่มีบอลเนี่ยเขาก็จะวิ่งปั่นป่วนแนวรับของคู่ต่อสู้อยู่เป็นประจำครับทำให้สามารถดึงกองหลัง ออกไปได้หลายคนนะฮะสร้างความปั่นป่วนได้ดีทีเดียวครับคล้ายๆกับ dummy runner นะฮะท่านผู้ชมแต่ต่างก็ตรงที่ว่า dummy runner เนี่ย ส่วนใหญ่จะออกแนววิ่งดึงวิ่งหลอกมากกว่านะฮะแต่ว่าสำหรับ hole player เนี่ย จุดหมายของเขาคือการทำประตูครับการมีส่วนร่วมกับการจบสกอร์ฮะทำให้มีโอกาสที่จะได้ยิงได้ดีครับ แล้วดูฮะคึงหลอกแล้ว ออกแนว Rising Shot ด้วยนะครับ จังหวะนี้ถ้าเข้าในสวยงามมาก แล้วจังหวะยิงไกลของเขาอะทำได้ดีไง แล้วพอได้รับบอลเนี่ย จังหวะยิงมันน่ากลัวดูครับ วิถีของบอล แล้วมี skill สนับสนุนด้วยนะฮะท่านผู้ชมไม่ว่าจะเป็น Rising Shot นะฮะดูจังหวะนี้ครับ ติด Rising Shot ด้วยนะฮะ ลูกบอลมันเหินครับ แต่ว่าอาจจะเหินไม่มากนะครับ แต่มันพุ่งแรงผู้รักษาประตูรับยากครับ หรือว่าจะยิงปันๆก็ได้ฮะ
Much the same way.
หรือว่าจะยิงพุ่งๆอย่าง long range shooting ก็ได้ครับ นี่เป็นสาม skill ยิงไกลนะฮะที่สนับสนุนการยิงไกลได้ดีทีเดียวครับ ดูจังหวะนี้ครับพลิกแล้วนี่ฮะตุ้ม ดูวิถีของบอลยิงมันสะใจมากท่านผู้ชม อ้าว แบบนี้ก็เข้าทางปืนครับตุ้ม อีกลูกหนึ่งเป็น rising shot ครับ สะใจครับ ผมเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ชอบมิดฟิลด์ตัวรุก หรือมิดฟิลด์ตัวกลางที่ยิงแบบหนักๆหน่วงๆแบบนี้นะฮะท่านผู้ชมยิงแล้วสะใจมาก เอาละฮะมาดูจังหวะนี้ครับ จังหวะนี้ไม่ได้กดวิ่ง one two ไปนะ แต่ว่าเขาจ่ายแล้ววิ่งไปเองครับ เพราะว่าเป็น hole player ไง หาช่องหาตำแหน่งเพื่อมีส่วนร่วมกับการยิงประตูแบบนี้ฮะ
And here's Kroos.
มาดูอีกจังหวะหนึ่งฮะ ทำชิ่งอยู่หน้ากรอบเขตโทษครับ แตะแล้วตูมสะใจครับติด rising shot ด้วย มา แต่ว่าสังเกตดีๆนะฮะ จังหวะล็อกจังหวะคึงเนี่ยอาจจะดูหนืดๆนะฮะ ไม่ค่อย เป็นธรรมชาติไม่ค่อยล็อกแล้วอยู่เท้าเท่าไหร่นะครับ แต่ไม่ถึงก็เป็นจุดอ่อนนะ เพียงแค่ มันอาจจะดูไม่ลื่นนะฮะ ดูไม่พิ้วนะครับ เหมือนกับมิดฟิลด์ตัวรุกคนอื่นที่เน้นในเรื่องของการครองบอลมากกว่าดูครับ ดูลูกนี้ครับ ความแรงของบอลนะผู้รักษาประตูรับไม่อยู่ฮะ ซองแตกซองทะลุเข้าประตูไป ประเด็นมันอยู่ที่ว่าท่านผู้ชมต้องหาจังหวะยิงให้ได้ครับ เพราะว่าอย่างที่บอกครับเวลาจังหวะคึงจังหวะล็อกเนี่ยบางทีมันออกจะ หนืดหนืดนิดนึงนะฮะอาจจะไม่ค่อยอยู่เท้าเท่าไหร่นะครับถ้าเราไปเทียบกับ เอ เอ็ม เอฟ ตัวอื่นนะฮะที่ครองบอลได้ดีในระดับสูงนะครับตัวนี้อาจจะครองบอลไม่ถึงขั้นนั้นนะครับ แต่ว่าการยิงเนี่ยไม่ต้องพูดถึง ไม่ต้องพูดถึงเลยนะฮะสำหรับการยิงนะครับสะใจครับท่านผู้ชมจะยิงแบบปั่นๆก็ได้จังหวะนี้ผมลองจะยิงปั่นๆนะฮะแต่ว่าการวางเท้าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับก็เลยไม่เป็นประตู จะดูจังหวะนี้ครับ แล้วผมใช้ไคฮาวเวิร์ดนะฮะไคฮาวเวิร์ดก็เป็น hole player เหมือนกันนะฮะท่านผู้ชม ตูมอันนี้ล็อกเข้าขวาการใช้เท้าข้างที่ไม่ถนัดก็คือเท้าขวานะฮะก็อยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ขี้เหร่นะฮะ
Smallest of tweaks.
มีค่าที่สามนะครับทั้งการบังคับทิศทางแล้วก็การใช้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ
Days of the
ดูจังหวะนี้ครับ
calendar, and it has
เนี่ยฮะดูเขาวิ่งขึ้นมาเขาอยู่แนวรับอยู่เลยนะครับตุ้มนี่เท้าขวานะฮะ
really
โอ้โห เป็นอะไรที่ยิงแล้วสะใจมากๆครับท่านผู้ชม สะใจมาก ส่วนตัวผมชอบกองกลางแบบนี้นะฮะท่านผู้ชม แต่เราติดอยู่เรื่องเดียวนะครับก็คือเรื่องของเอ่อการครองบอลนะฮะมันอาจจะไม่ค่อยพิ้วเท่าไหร่นะครับ ถ้าต้องการหาความพิ้วนะฮะนักเตะคนอื่นนะฮะน่าจะดีกว่า แต่ว่าเขามีความเร็วสูงนะฮะอย่างที่บอกไปนะครับเป็นนักเตะที่รูปร่างใหญ่นะฮะหนึ่งร้อยเก้าสิบเซนติเมตรแต่ว่ามี speed ต้น เก้าสิบเก้า ครับ จังหวะ speed เข้าไปในกรอบเขตโทษ จังหวะ speed วิ่งนำทางดูครับ ยกมือขอบอลอีกแล้ว โอ้โห นี่ hole player แล้วตูมอันนี้วางเท้าไม่ดีครับ ยิงตักใต้บอลไปหน่อยฮะ มา ทำเกมมาชาวฟิลิกส์ขอบอลครับ แตะล็อกนิดนึงแล้วปั่นนี่ฮะ ปั่นก็ได้ครับท่านผู้ชม โอ้โห ได้ทุกรูปแบบการยิงไกลจริง ๆ ครับ แนะนำเลยนะครับผมสำหรับใครที่ชื่นชอบ hole player แล้วเท้าหนักๆ speed ดีๆ แต่ว่าตัวนี้อาจจะมีความสามารถที่แปลกหูแปลกตาไปหน่อยนะครับผมถ้าเทียบกับมิดฟิลด์ตัวรุกตัว top top ของเกมตัวอื่นๆนะฮะเขาไม่ใช่ playmaker นะครับผมเขาไม่ใช่ classic number สิบนะฮะเขาคือ hole player นะครับผมก็เป็นอีกนักเตะอีกสไตล์หนึ่งนะครับผมที่หลายๆคนชอบนะครับจุดเด่นของเขาก็อย่างที่เห็นไปหลายๆจังหวะนะฮะ การยิงนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการยิงไกลแบบปั่นๆ การยิงแบบพุ่งๆ หรือว่าการยิงแบบเหินๆนะฮะมี สาม skill สนับสนุนดูฮะ rising shot ส่งท้ายครับท่านผู้ชม ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับผมที่น่าเลือกใช้เหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดว่าใครเบื่อหรือว่าใครจำเจมิดฟิลด์ตัวรุกประเภทอื่นๆนะฮะท่านผู้ชมตัวนี้ก็ลองเล่นดูครับผมถ้าเกิดว่าใครมีไอเทม Special Trainer เหลือเยอะนะครับ ลองปั้นดูฮะตัวนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดใครไม่ชอบ hole player นะครับก็จะบอกว่าไม่เข้ามือเลยนะฮะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ท่านผู้ชมสามารถกด แฮชแท็ก รีวิวเวลตันด้านบนเพื่อเลือกดูการรีวิวเวลตันคลิปอื่นได้เลยครับ
Zaniolo. Being played forward.